อ๋อตรงนี้ เอาโอเคอุ้ยโอเคครับเดี๋ยวครูจะเฉลยข้อห้าให้ดูนะครับว่า ทำยังไงนะครับ ก็ค่อนข้างยากนะครับแต่ก็ไม่ยากหรอก ทำให้ดูนะครับ ก็แนว วัตถุหนึ่งนะครับมีมวลหนึ่งกิโลกรัมมวลภาษาอังกฤษก็ m ใช่ไหมครับ m เท่ากับหนึ่งเห็นไหมมาแล้วนะ เมื่อให้ความร้อนกับวัตถุนี้นะครับด้วยอัตราคงที่นะครับ ให้ความร้อนนักเรียนให้ความร้อนคือตัว Q แน่นอนนะครับ ดูนะครับนักเรียนเขาบอกว่า หนึ่งกิโลจูลต่อวินาทีนะครับ หนึ่งกิโลจูลนะ หนึ่งกิโลจูลนะครับ ต่อวินาทีกิโลก็คือ หนึ่งพัน หรือเปล่านักเรียน หนึ่งพัน จูลใช่ไหมครับ หนึ่งพัน จูลต่อวินาทีให้ไปห้านาทีนักเรียน หนึ่งวิเนี่ยให้ไป หนึ่งพัน นักเรียนแล้วถ้าห้านาทีล่ะ ห้านาทีก็คือเอาละสามร้อยใช่ไหมครับ ครูภูมิอย่าเพิ่งรัดสิครับเอาห้าคูณกับหกสิบใช่ไหมครับ ได้เท่ากับสามร้อยใช่ไหมครับอันนี้คือสามร้อยวินาทีนะ ห้านาทีเท่ากับสามร้อยวินาทีนะครับแล้วก็เอา หนึ่งพัน คูณกับสามร้อย ก็กลายเป็นศูนย์ ห้าตัวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลายเป็น สามแสน นะครับ โอเคนะ พบว่าอุณหภูมิเปลี่ยนจากตอนเริ่มต้นนะครับอุณหภูมิเดลต้าทีแน่นอนครับเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนจากตอนเริ่มต้นเนี่ย หนึ่งร้อยองศาเซลเซียสเป็นสองร้อยนะครับเรียนนักเรียนครับมันเปลี่ยนจากหนึ่งร้อยเป็นสองร้อยเนี่ย แสดงว่าเดลต้าทีก็คือเท่าไหร่ครับ เอาสองร้อย ลบ หนึ่งร้อยครับ ได้ หนึ่งร้อยครับ โอเค จงหาความร้อนจำเพาะ นี้มีค่าเท่าใดในหน่วยกิโลจูลนะครับนักเรียน หาตัว C นะครับ อ้าว กิโลจูลแสดงว่าเราไม่ต้องปรับนะครับ กิโลจูลกิโลจูลไม่ต้องปรับนะครับแล้วก็ อืมลืมดูมันต้องดูตรงท้ายด้วย แสดงว่าแล้วก็ต้องเป็นหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ เราใช้ประกาศใช้สีแดงนะครับเป็นหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ก็จะกลายเป็นหนึ่งคูณสามร้อยอันนี้ก็จะเป็นสามร้อยนะครับ สามร้อยนะ อาร์ ซี เท่ากับ question นะครับ อ่ะเริ่มเลยนะครับเรียน เราเรียนมานะครับจาก Q จาก Q นะครับ เท่ากับ เอ็ม ซี delta T นะครับ ถ้าเราไปดูแผ่นหน้าสองเนี่ย เราจะเห็นว่าตัว C ตัวเนี้ยนะครับ จะเท่ากับ C ส่วน M ใช่ไหมครับ เดี๋ยวนะ จะทำให้ดูนะครับ เขียนก่อน Q เท่ากับ M เนี่ยจะเท่ากับ C ส่วน M นะครับ delta T นะครับ โอเค เห็นไหม M ตัด M หายไปนะครับนักเรียน มันก็จะนำมากลายเป็นสูตรกลายเป็นสูตรนี้ครับ Q เท่ากับ C delta T เห็นไหมครับ อืมเขียนดีๆครับเขียนดีๆใจเย็นโอเคนะครับ คือมันมันมันอัดได้สิบนาทีไงกลัวไม่ทันนะครับ เราหาตัว C ใช่ไหมครับนักเรียน เราหาตัว C แล้วก็ไล่ออกไปครับ delta T เนี่ยมันคูณกับ C อยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็ไล่มันออกไปนะครับ กลายเป็น Q ส่วนด้วย delta T ครับ เขียนให้สวยงามนะ กลายด้วยก็จะกลายเป็น Q หารด้วย delta T ครับ โอเค Q เท่าไหร่ครับ Q สามร้อยครับนักเรียนง่ายมากสามร้อยนะครับสามร้อย delta T ครับ delta T หนึ่งร้อยครับ นักเรียนครับสามร้อยหารหนึ่งร้อยได้สามครับได้สามข้อไหนมีสามบ้าง เย้ข้อนี้ครับ เสร็จแล้ว ง่ายมากนะครับ ง่ายมากเหมือนใจครูเลยครับครูใจง่าย เดี๋ยวข้ออื่นจะเฉลยให้เหมือนกันนะ โอเค